สวัสดี ยามบ่ายๆครับ หลังจากเสร็จภารกิจลาดตระเวน เหมือนเดิมครับ เก็บขี้เหล็ก ต้นที่เราได้ฟันไว้เมื่อเดือนก่อน ตอนนี้ก็ได้เวลามาเก็บผลผลิตของเราแล้ว นี่ เก็บธรรมดาโลกไม่จำ เราทหารพรานเราต้องทำอะไรที่มันแหวกแนวเขา เป็นไงครับ เท่ไหม และแล้วเราก็มาเด็ดยอดนำไปต้มครับใบยะนาง ที่เราไปเก็บมาเอาไปล้างน้ำก่อนให้เรียบร้อยเสร็จแล้วก็นำไปเตรียมขยี้นี่ครับเริ่มขยี้แล้ว ดูว่าน้ำจะออกมาสีอะไร
เสียเสียอะไรอ่ะ
นี่ครับเริ่มได้ที่แล้วครับ น้ำเริ่มออกแล้ว นี่เลย สีเขียวเลย เสร็จจากนั้นเราก็มาดูขี้เหล็กที่เราต้มไว้ เอามาล้างน้ำครับนำไปล้างน้ำให้น้ำขมมันออกให้หมดร่อนให้ดีนะครับล้างให้เรียบร้อย เทไปนี่ครับเสร็จจากล้างเสร็จก็จะประมาณนี้ผลงาน เทน้ำใบยะนางลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากันครับระหว่างเนื้อขี้เหล็กกับน้ำใบยะนาง จากนั้นเราก็มาเตรียมเครื่องตำข้าวที่แช่ไว้กับพริกกับเกลือนะครับตำผสมกันเลย แล้วก็หัวหอมกระเทียมโขลกให้เข้ากันฮะดูชัดๆ นี่ครับละเอียดเสร็จเรียบร้อย นะเราก็จะเตรียมเอาเครื่องลงไปผสมในหม้อ รวมกันทีเดียวนะครับ ขูดออกให้หมด เสียดาย เทลงไป เนี่ยน้ำล้างครกเขาว่าสะอาดเอ้ยเขาว่าอร่อย เรียบร้อย หนังควายที่เราเตรียมเอาไว้ ทำการเผา ต้มสุกแล้วนะครับ เรามาหั่นซอยเป็นชิ้นๆเทลงไปเลย จริงๆแล้วมันกินได้เลยนะครับหนังควายมันสุกแล้ว แต่เพื่อ ให้มันนิ่มกว่าเดิม นี่ครับเทลงไป คลุกเคล้าให้เข้ากัน เติมน้ำปลาร้าลงไปหน่อยนึง น้ำปลาร้าตาทหารพราน นี่ครับ ตั้งไฟ เอาหม้อตั้งไฟใช้ไฟกลางครับ สักพักเนี่ยน้ำเดือดแล้ว คลุกเคล้าให้เข้ากันเดี๋ยวข้าวที่เราตำเดี๋ยวมันจะติดที่พื้นหม้อเดี๋ยวมันจะไหม้หม้อนะครับ กลิ่นหอมเชียว ตะไคร้ยังลอยอยู่เลย หอมครับ หอมซอยเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ หลังจากเราปรุงเสร็จเรียบร้อยรสชาติได้ตามที่ต้องการ ใส่หอมลงไป นี่ครับผลงาน ตักใส่ถ้วยเรียบร้อยเอาไปแบ่งให้เพื่อน หนึ่งคน แล้วก็ ตัวที่สองครับ
พี่เล็กบอกเออแกงขี้เหล็ก
เอาไปเพื่อนชิมดูก่อน
ไหนชิมดูดิ
ว่ารสชาติเป็นยังไง
อร่อยไหม เคี้ยวหนังด้วยนะ เดี๋ยวกันป่ะ หลังจากชิมแล้วก็ติดใจครับ
รวมก็ออก
อร่อยอร่อยเชียว นี่ไง เป็นไงล่ะ เอาโฆษณาให้หน่อยสิ นิดนึง
แกงขี้เหล็ก แซ่บ หลาย แซ่บ อีหลีนี่
การันตีอีกทีหนึ่งครับ